ในยุคที่ AI กำลังครองเบราว์เซอร์ของคุณ Mozilla มีทางเลือกอื่นที่น่าสนใจ ในโลกที่เบราว์เซอร์ต่างๆกำลังแข่งขันกันเพิ่มปัญญาประดิษฐ์ AI เข้าไปในประสบการณ์การท่องเว็บของผู้ใช้ Mozilla Mozilla กำลังนำเสนอทางเลือกที่แตกต่างด้วยการพัฒนา AI Window ใน Firefox ซึ่งเป็นพื้นที่แยกต่างหากที่ให้ผู้ใช้สามารถสนทนากับผู้ช่วย AI และรับความช่วยเหลือตามต้องการ โดยไม่ต้องมี AI มาควบคุมทุกการกระทำของคุณบนเบราว์เซอร์ แต่ที่น่าสนใจคือ Mozilla ไม่ได้บังคับให้ผู้ใช้ต้องใช้ AI Window แต่เป็นเพียงตัวเลือกเพิ่มเติมที่ผู้ใช้สามารถเปิดใช้งานได้ตามต้องการ ซึ่งเป็นการยึดหลักการให้ผู้ใช้มีอิสระในการตัดสินใจว่าจะใช้ AI เมื่อใดและอย่างไร ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่กำลังพยายามฝัง AI เข้าไปในทุกส่วนของประสบการณ์การใช้งาน AI Window จะอยู่ร่วมกับหน้าต่างเบราว์เซอร์ปกติและ Private Window ที่เน้นความเป็นส่วนตัว ซึ่งฟีเจอร์นี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนา แต่ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกลุ่มทดสอบผ่านบล็อกของ Mozilla เพื่อให้ข้อเสนอแนะและช่วยปรับปรุงฟีเจอร์นี้ให้ดียิ่งขึ้น และทำไม Mozilla ถึงเลือกทางนี้ ในยุคที่ AI กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการเราใช้เบราว์เซอร์ Mozilla ยังคงมุ่งมั่น ที่จะให้ผู้ใช้มีความควบคุมมากที่สุดเช่นเดียวกับฟีเจอร์ล่าสุดบน Firefox สำหรับ iOS ที่ให้ผู้ใช้สามารถเขย่าเครื่องเพื่อให้ AI สรุปเนื้อหาเว็บเพจทันที โดยไม่บังคับให้ใช้ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางของ Mozilla ที่เน้นความยืดหยุ่นและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือกลยุทธ์นี้ของ Mozilla จะสามารถแข่งขันกับเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่กำลังฝัง AI เข้าไปในทุกส่วนได้หรือไม่ หรือว่าการให้ผู้ใช้มีอิสระในการเลือกใช้ AI จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Firefox โดดเด่นในยุค AI เราขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็นล่างๆ ผู้ใช้ Firefox ที่สนใจทดลอง AI Window และต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาฟีเจอร์นี้ ควรติดตามข่าวสารและอัปเดตจาก Mozilla เพื่อไม่พลาดโอกาสเป็นผู้ทดสอบกลุ่มแรกและช่วยกำหนดอนาคตของเบราว์เซอร์ที่เน้นผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง